กราบนมัสการค่ะหลวงตา ก็ฟัง YouTube ของหลวงตานะคะแต่บางครั้งมันก็ไม่ไม่กระจ่างอะค่ะ มันก็ไม่เก็ตยังไม่เก็ตเท่าไหร่ค่ะ
ตรงไหนล่ะที่ไม่กระจ่างไม่เข้าใจตรงไหน
ค่ะคือคือจะถามว่า ความเข้าใจของตัวเองก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวหลวงตาทักคืออย่างนี้นะคะว่าที่เราเกิดมาแล้วมันเวเอ๊ที่เรามีอ่ะขันธ์ทั้งห้าแล้วเสร็จแล้วเวทนา
เข้าใจ
เวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณตัวเนี้ยมันไม่เข้าใจเรื่องจิตกับใจถ้าจิตเนี่ยตัวเองเข้าใจว่าถ้าคนไม่มีจิตเนี่ยไอ้สังขารไอ้สังวิญญาณมันก็ไม่รับไม่ได้ใช่ไหมคะมันต้องมีจิตด้วยใช่ไหมคะ
อืม
คือคือเดี๋ยวเวลาเราเจอผัสสะทั้งหูตาจมูกทั้งภายในภายนอกเนี่ยที่ทั้งกี่ประตูเนี่ยคะมีหูตาจมูก กับใจนี่นะคะมันก็ต้องต้องส่งไป ตัวไหนที่เป็นเป็นตัวรับมาก่อนคะวิญญาณไปรับมาก่อนแล้วก็มันเป็นส่งไปที่เวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมคะ
อืม อันนี้ได้ได้ติดตาม ฟังอ่านอยู่ไหมเนี่ยได้ได้ติดตามฟังได้อ่านอย่างต่อเนื่องไหม
ติดตามค่ะแต่ว่า มันมันทำไมมันถึงมัวมัวไม่ทราบอ่ะมันไม่กระจ่าง
อ่านติดตามอ่านติดตามฟังอยู่ป่ะ
ติดตามค่ะแต่มัน
อย่างนั้น เอาเอาแผ่นอธิษฐานมาให้ถอนให้ขาดสิ
เมื่อเมื่อกี้ไปนั่งอธิษฐานแล้วค่ะ
หมดสีหน้าเลย
ค่ะ
แล้วก็ยังมัวอีกเหรอยังมัวมัวเหรอ
คือคือคือจะจะที่ตัวเองเข้าใจอะค่ะแต่แต่ไม่ไม่ไม่ทราบว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า คือว่าไอ้ไอ้ตัวตัววิญญาณเนี่ยมันเป็นตัวที่จะรู้นะคะแต่มันจะงงอีตรงตัวผู้รู้ แล้วก็สิ่งที่ถูกรู้ แล้วก็ เอ่อ ตัวรู้จริงคือตัวจริงอะค่ะไม่ใช่วิสังขารนะคะ ตัวจริงกับตัวปลอมเนี่ยเข้าใจค่ะแต่ว่ามันมันก็เห็นแต่ตัวตัวตัวปลอมไม่เคยเห็นตัวจริงสักครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวโยมยังไม่เข้าใจเรื่องการทำงานขันธ์ห้าวิญญาณธาตุวิญญาณ วิญญาณขันธ์
คือคือรู้หน้าที่อะค่ะแต่ว่าอีตรงที่มันมันจะงงเพราะว่ามันเป็นไอ้ไอ้ศัพท์สมมุติเนี่ยมันคือใจใจเนี่ยรู้ว่าใจเนี่ยพอรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยจะรู้มันด้วยใจแต่ว่าวิญญาณวิญญาณขันธ์เนี่ยที่มันมาเนี่ยมันจะต้องมีเกาะมันถึงจะต้องมันไปรับรู้มาจากเวลาสังสังขารมันมันปรุงแต่งอะปรุงแต่งเนี่ยค่ะแล้วเสร็จแล้วมันก็ส่งมาให้ที่วิญวิญญาณใช่ไหมคะวิญวิญญาณธาตุใช่ไหมคะ
เอออันนี้หมอก๊อฟมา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 เอาเอาเอาบอกนั่งนั่งในสิ หมอก๊อฟมา มาแสดงฝีมือหน่อยสิ มามาอธิบายให้ให้โยม ป้าเขา โยมนา เรื่อย
ป้าเลยค่ะ
ให้ ชัดเจนหน่อยอะ
ป้านะคะ
ป้าป้าป้า
เพราะตำติก็มีหลานเป็นยายแล้วค่ะเป็นย่าแล้วค่ะ
เออเออเออให้อธิบายให้กระจ่างหน่อยสิตรงนี้ ชัดเจน มามามา
กราบขอโอกาสหลวงตาค่ะ ค่ะเวลาที่เอ่อมีภาษาเกิดขึ้นเช่นตามองเห็นรูปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
สมมติเอาทีทีละอายตนะแล้วกันนะคะตามองเห็นรูปปุ๊บเนี่ยเอ่อ
ค่ะค่ะค่ะ
<coughs> วิญญาณขันธ์ ก็จะรู้ว่าตาเห็นรูป
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าวิญญาณขันธ์เขาหรือหรือหรือเอ่อเขาเขาเขาว่าไม่สามารถทำงานคนเดียวได้เขาก็จะต้องมีเวทนาสัญญาสังขาร
ค่ะ ยาสังขารอ๋อค่ะ
เข้ามาร่วมด้วย
ค่ะ
ค่ะทีนี้การทำงานของเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย เอ่อเวทนามันก็คือความรู้สึกชอบไม่ชอบ
ค่ะ
สุขทุกข์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะค่ะแล้วก็สัญญาก็คือความจำได้หมายรู้
ค่ะ ค่ะ จำได้ไหมรู้ค่ะ
สังขารก็คือความคิดปรุงปรุงคิดเพราะฉะนั้นสามอย่างนี้เขาจะทำงานร่วมกัน
ค่ะค่ะ กันค่ะ
แล้วก็ออกมาในรูปของความปรุงแต่ง
ค่ะปรุงแต่ง
ที่เป็นความคิดที่อยู่ในหัวเรา
ใช่ค่ะที่มันสั่งเราตลอดค่ะ
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วพอเขาทำงานเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะกลายเป็นสิ่งที่ถูกรู้
สิ่งที่ถูกรู้ค่ะค่ะ
ค่ะก็จะมีวิญญาณขันธ์อีกตัวใหม่ มารับรู้ไอ้สิ่งที่ปรุงแต่งตรงนี้
อ๋อมันไม่มีตัวเดียวมันมีหลายตัวเหรอคะ
อะไรนะคะ
มันมีหลายตัวเหรอคะวิญญาณขันธ์นะ
ใช่ค่ะวิญญาณขันธ์เกิดดับเกิดดับ
อ๋อที่เข้าใจว่ามีอันเดียว รู้ว่าเกิดดับแต่คิดว่าตัวเดิมอะแล้วมันก็มาเกิดแล้วมันก็มาดับ
ค่ะ ไม่ค่ะคือทุกตัวเกิดดับเกิดดับไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดับไป
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแรกรับรู้ปุ๊บใช่ไหมคะเขาก็พอเขาทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะถูกเปลี่ยน
ค่ะ
ไปเป็นสิ่งที่ถูกรู้เป็นธรรมารมณ์วิญญาณขันธ์ตัวใหม่ก็จะมารับรู้ตัวนี้แล้วก็ทำงานเหมือนเดิมร่วมกับเวทนาสัญญาสังขาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปรุงต่อจากอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเก่าดับไปใช่ไหมคะคือคือการปรุงแต่งออกมาเนี้ยมันก็จะเป็นในรูปของความคิดคิดจุกจุกจิกจิกอุ๊ยอันนั้นอะไรคนนั้นกำลังถือพัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยกำลังพัด
ค่ะ ตัวใหม่เกิดมา อ่าค่ะเข้าใจค่ะค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยพัดสีขาวเนอะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอ้ยเขากำลังยิ้มอยู่อันนี้คือการทำงานของของผู้รู้ที่ที่มันทำงานปรุงแต่งต่อเนื่องกันไปเพียงแต่ว่าเราอ่ะจะเห็นมันเป็นทำงานแบบเกิดต่อเนื่องกันไปแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเกิดดับเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับทีละดวงค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้คือการทำงานของวิญญาณขันธ์ค่ะแล้วก็ในขณะที่ผู้รู้ทุกตัวเนี่ยพอเขาทำงานปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นธรรมอารมณ์ก็คือมันก็จะดับไปอยู่แล้ว
ใครคือตัวผู้รู้เขาวิญญาณขันธ์นะคะ
คือคือเอ่อ วิญญาณขันธ์เนี่ยค่ะก็คือคือคือมันเป็นผู้รู้ตัวปลอมอะค่ะก็คือออกมาในรูปของคิดปรุง
ค่ะค่ะ
อะไรนะคิดนึกตรึกตรองปรุงแต่ง
อ๋ออ๋อ ไอ้ไอ้ ไอ้เจตสิกนี่มันเป็นตัวส่งส่งให้วิญญาณขันธ์
เอ่อ
ใช่ไหมคะ เจตสิกทั้งสามทั้งสามตัวเนี่ยค่ะ
เจตสิกเป็น อะไรนะคะ
คือคือคือไอ้เจตสิกสามตัวเนี่ยค่ะมันส่งไปวิญญาณขันธ์ใช่ไหมคะ
คือวิญญาณขันธ์นะคะเขามีหน้าที่รับรู้ ค่ะ
ค่ะ
คือ เอาใหม่นะคะหนูไล่ใหม่คือตามองเห็นรูปปุ๊บวิญญาณขันธ์มารับรู้ว่าตามองเห็นรูปค่ะแล้วเขาก็ทำงานร่วมกับจิต
ค่ะค่ะอ่ะ ค่ะ อ๋อ
เอ่อทำงานร่วมกับเจตสิกก็คือเวทนาสัญญาสังขาร
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอทำงานเสร็จปุ๊บนะคะวิญญาณขันธ์ตัวใหม่ก็มารับรู้ว่าตัวเนี้ยทำงานเสร็จแล้ว
ค่ะค่ะ
อ่าเขาพอรับรู้เสร็จปุ๊บไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันก็จะปรุงใหม่
ค่ะค่ะ
ทันไหมคะ
ทันค่ะทันค่ะ
ค่ะมันก็จะปรุงใหม่พอปรุงปรุงใหม่ก็เป็นก็เป็นจิตดวงหนึ่ง
อ๋อ
ที่ที่ที่มันทำงานเสร็จแล้วมันก็พอทำงานเสร็จปุ๊บอีกตัวหนึ่งวิญญาณขันธ์ก็จะมารับรู้ตัวเนี้ยว่าตัวเนี้ยทำงานแล้ว
อ๋อ อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้พอถูกรับรู้เสร็จปุ๊บมันก็จะดับไป
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวใหม่มันก็ทำงานใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตมันก็เกิดดับต่อเนื่องกันไป
ค่ะ
ทีนี้คำว่าผู้รู้ตัวปลอมนะคะก็คือการทำงานของวิญญาณขันธ์ ก็คือที่ที่ออกมาในรูปของการคิดนึกตรึกตรองปรุงแต่งที่อยู่ในหัวเราที่ในหัวเรามันจะมีเสียงยุกยุกยิกยิกยุกยุกยิกยิก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ส่วนวิญญาณธาตุที่เมื่อกี้ที่ที่ที่คุณป้าถามว่าผู้รู้ตัวจริงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะผู้รู้ตัวจริงเนี่ยก็คือเอ่อ ผู้รู้ที่มารู้ว่ามีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
อืม
ของ ผู้รู้ตัวปลอม
สสรุปว่าถ้าเรายังไม่เห็นเกิดดับเนี่ยเราก็ยังไม่มีสิทธิ์เห็นเห็นเห็นตัวจริงถูกไหมคะ
ตัวจริงอะค่ะคือธรรมชาติมีแค่สองอย่างก็คือเอ่อธรรมชาติที่ปรุงแต่งได้กับธรรมชาติที่ปรุงแต่งไม่ได้หรือเป็นความไม่มีอะไร หรือแยกเป็นคุณป้าถนัดเรียกแบบไหนคะเป็นสังขารกับวิสังขารหรือว่าเป็นจิตกับใจ
เอาเอาตัวจริงตัวตัวปลอมเอาเป็นตัวจริงกับตัวปลอมมาจำง่ายค่ะก็คืออีตอนที่มันงงอีตรงใจแล้วก็จิตเนี่ยค่ะ
คือใจก็คือวิญญาณธาตุหรือผู้รู้ตัวจริง
อ๋อค่ะ
จิตก็คือผู้รู้ตัวปลอม
ค่ะ
หรือวิญญาณขันธ์ ที่ทำงานร่วมกับเวทนาสัญญาสังขาร
คือคือตามเข้าใจครั้งแรกก็คิดว่าจิตเนี่ยมันก็เหมือนกระแสไฟฟ้าที่แบบว่าถ้าเครื่องอะไรที่เราไม่เสียบปลั๊กไม่มีไฟฟ้ามันก็จะไม่มันก็จะไม่เกิดมันก็จะไม่ทำงานอย่างเงี้ยนะคะเข้าใจอย่างนั้นนะคะ แต่ความเข้าใจตัวเองอ่ะมันก็เลยงงอีตรงจิตเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนตอนนี้หายงงหรือยังคะ
ค่ะไม่หายแล้วสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยเราเป็น เราก็ไม่มันมันแก่เอาตัวเองใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราจะพยายามหัด มันมีตัวที่เราเคยออกมาดูอ่ะอย่างเราเดินเดินเดินจงกรมเนี่ยเราเคยสามารถออกมาดูเห็นเหมือนหุ่นยนต์เดินอ่ะอย่างนั้นไอ้ตัวนั้นเป็นตัวอะไรคะ
หมายถึงตัวเป็นตัวที่เห็น
ตัวที่มายืนดูแล้วก็อ๋อเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าเป็นเราเดินหรอกแต่มันเหมือนหุ่นยนต์เดินอ่ะ
คือตัวที่เห็นว่าเราเราเรามีเรากำลังเดินอยู่ไอ้ตัวเห็นตัวนั้นนะคะก็เป็นเอ่อสิ่งเกิดดับเหมือนกันเป็นสังขารปรุงแต่ง
ค่ะ เหรอคะ
เพราะว่าธรรมชาติมีแค่สองแบบคือหนึ่งปรุงแต่งได้กับปรุงแต่งไม่ได้
ค่ะ
สิ่งที่ปรุงแต่งไม่ได้ ก็คือไม่มีอะไรเลยนอกจากรู้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้ามันปรุงแต่งออกมาเป็นตัวคุณป้าสามารถมาบอกได้ว่าเห็นมันกำลังทำงานคือเห็นคือรู้ว่ามีตัวเนี้ยทำงานทำงานอยู่อะไอตัวที่คุณป้าเห็นนั่นแหละตัวนั้นน่ะก็ก็คือสิ่งที่เกิดดับ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีก็เป็นสังขารปรุงแต่งอย่างหนึ่งค่ะ
ค่ะ อันนี้อันนี้พอเข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ท่านี้จะถามจะถามหลวงตาอีกอันหนึ่งก็คือ อ่า อะไรเคยเคยเคยฟังเคยฟังที่นิ ที่ที่ที่เรื่องอันนี้สัญญามันจำไว้และไอ้ไอ้ไอ้ทำอันนี้มันแปลไม่ออกมันก็จะค้างอยู่ในสัญญาที่แบบว่าสอนวิทยายุทธเสร็จแล้วนะคะสอนวิทยายุทธแล้วเสร็จแล้วเอ่อจะไปสู้กับเขาแล้วก็ อาจารย์ให้ให้ลืมเนี่ย มันพยายามตีทำอันนี้มันคือ มันคือแบบเหมือนอย่างกับว่าจะให้ ปัจจตังพบด้วยตัวเองนั้นใช่ไหมคะ
เออมันจะเป็นสัญญาคิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อน ใจโยมยังไม่สงบนะ
อ๋อค่ะ
มันจะฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งอธิบายไงมันก็จะยิ่งฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆใจมันยังไม่สงบ
คือใจมันไม่สงบอีกตอนที่มันแบบว่ามาแล้วเดี๋ยวจะต้องถามไอ้นู่นถามไอ้นี่ให้ได้อะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นใจมันไม่สงบพื้นน่ะพื้นของใจพื้นใจมันไม่สงบ
อ๋อ อ๋อค่ะ อังั้นไว้ไว้ไว้อันอันเอาเข้าใจอันนี้แล้วก็แบบพวกนี้ต่อก็ได้ค่ะ ให้คนอื่นให้โอกาส
ไม่ใช่ เราให้รู้เท่าทันเนี่ยใจที่เล่าร้อนอยู่ตอนเนี้ย
ค่ะ
ถึงจะอธิบายไปก็ไม่เข้าใจพอสงบแล้วมันก็จะเข้าใจ
อ๋อ อ๋อเข้าใจ
ตอนเนี้ยใจมันไม่สงบมันก็รู้เท่าทันความเล่าร้อนใจตอนเนี้ย
มันตื่นเต้น
มันเล่าร้อนไปหมดเลยอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากสำเร็จอยากบรรลุอยากรู้แจ้ง
จริงค่ะ
มันเล่าร้อนมันไม่สงบ
จริงค่ะ จริงค่ะ
ให้รู้เท่าทัน
ค่ะ
รู้เท่าทัน ว่าเนี่ยจิตใจมันเล่าร้อนมีความอยากไม่รู้เท่าทันกิเลสถึงจะถามไปยังไงก็ตามมันมีกิเลสเต็มไปหมดไม่ทันหรอก
อ่า อ่าค่ะ
กิเลสเอาไปกินหมด
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
เออให้มันสงบพอจิตใจมาความเล่าร้อนเนี่ย กิเลสตัณหาความอยาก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 เนี่ย มันดับลงใจมันก็สงบใจสงบนั่นแหละคือธรรม ถึงเราจะ อธิบายธรรมอยากรู้อยากเข้าใจธรรมยังไงก็ตาม มันไม่ใช่ธรรมแท้
อืม
ที่เราถามว่าอะไรคือธรรมแท้ธรรมแท้ ธรรมแท้ก็คือใจที่สงบนั่นแหละคือธรรมแท้
อ๋อ อ๋อค่ะ
แต่เราพยายามจะถามเอาความเข้าใจเรื่องธรรมแท้ธรรมปลอม
อ๋อ
แต่ความจริงอ่ะไอ้ธรรมปลอมเนี่ยมันคือใจไม่สงบนั่นแหละธรรมปลอม ใจสงบนั่นแหละคือธรรมแท้ เราถามด้วยใจที่มันเล่าร้อน ถามเจ้าว่าธรรมแท้คืออะไร ก็ แล้วธรรมปลอมคืออะไรก็ปัจจุบันนี่ไงเนี่ยที่เราเล่าร้อนอยู่เนี่ยคือธรรมปลอม ธรรมแท้คือใจที่สงบจากกิเลสตัณหา ตอนนี้โยมมีความอยากมีความเล่าร้อน
จริงค่ะจริง
ใช่ไหม
จริงค่ะ
แล้วเข้าใจยังว่าอะไรคือธรรมแท้ธรรมปลอมไหนพูดซิตอนเนี้ย
ทำทำก็คืออะไรทุกอย่างอ่ะที่มันปรุงแต่งมามันก็เป็นสังขาร ตอนนี้จิตมันก็ปรุงแต่งว่าอยากจะรู้นั่นอยากจะรู้นี่มันก็เลยเป็น เป็นสังขารมันไม่เป็นวิสังขาร มันไม่สงบ
นี่แน่คือธรรมปลอมที่โยมถามนี่แน่
ค่ะ
โยมอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากรู้แจ้งอยาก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 จนเร่าร้อนไปหมดเนี่ยอย่างนี้เนี่ยคือธรรมปลอมที่โยมเนี่ยเป็นอยู่ต่อหน้าต่อตาแต่โยมกลับไม่เห็น
ค่ะ
ไม่เข้าใจและถามหาธรรมปลอมนี่คือธรรมปลอม
เพราะว่า มันมันอัตตาตัวตนมันมาตั้งแต่เท่าไหร่ตั้งกี่ใช้มาทางโลกมาตั้งจะเจ็ดสิบแล้วอะค่ะมันก็เลยมันยากนะที่ยากที่จะตัดออกนะที่จะเปลี่ยนอัตตาตัวตนใหม่อะ
ไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้เอาความคิดตัวเองไปใส่ ไม่มีอะไรยากง่ายไม่มีอะไรที่ว่า เรา เจ็ดสิบแล้วยากที่จะแก้ไข นิสัยสันดานตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่เข้าใจแบบนั้น มันก็สงบก็สงบเดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้นะไม่สงบก็ไม่สงบเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปคิดว่า เราอยู่เจ็ดสิบกว่าแล้วนิสัยสันดานเป็นมากนี่มันยากที่จะแก้ไขนิสัยสันดานตัวเองอย่างนี้ถ้าคิดอย่างนี้ใครจะไปแก้ได้ สงบมันก็สงบเดี๋ยวนี้นะ เล่าร้อนก็เล่าร้อนเดี๋ยวนี้ เออสงบก็สงบเดี๋ยวนี้ เพราะจิตใจโยมในชีวิตที่ที่ผ่านมาโยมไม่เคยสงบเลย แต่ตอนนี้จะต้องสงบให้ได้ ไม่ใช่ว่า ไปคิดถึงอดีตเราเป็นมาอย่างไร ธรรมะมีอยู่ที่ปัจจุบัน ปัจจุบันธรรมเท่านั้นอดีตเป็นธรรมเมาอนาคตเป็นธรรมเมา เออสงบแล้วนั่นแหละคือธรรมแท้ ไม่ต้องถามว่าธรรมแท้คืออะไร เออ ตอนนี้มันยัง สงบยังเป็นการพยายามทำให้มันสงบ
ใช่กับเรากำลังบังคับมันให้สงบ
เออพยายามไปสะกดให้มันนิ่ง เออก็ สงบคือสงบจากความเล่าร้อนความเล่าร้อนมันหายไปมันก็สงบไม่ใช่ว่า สงบไปกดให้มันนิ่ง เฉย อย่างนี้ไม่ถูกนะ
ให้รู้ตัว
สงบคือไอ้ที่โยมอะ เล่าร้อนอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นเนี่ยมันสงบมันก็สงบแล้ว อยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากอยากสำเร็จอยากบรรลุอยากรู้แจ้ง มันหายไปจากใจมันก็สงบแล้วไม่ใช่โยมไปสะกดให้มันสงบ
จริงเจ้าค่ะจริงค่ะ
ไม่ใช่ไปอยากให้มันสงบ ความ กิเลสตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากเล่าร้อนอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากสำเร็จอยากบรรลุ อยากพ้นทุกข์ อยากพ้นทุกข์พ้นทุกข์ดิ้นรนจนเล่าร้อนไปหมดเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ย ก็รู้เท่าทัน แล้วก็ปล่อยวางมันซะ ไม่ใช่ ไปสะกดให้มันสงบ หรือไม่อยากให้มันสงบ
สาธุเจ้าค่ะ
โยมเนี่ย น่าจะไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ เรียนรู้ธรรมเรียนอะไรมากมาย แสวงหาไปทั่วไปแสวงหาธรรมออกไปข้างนอก ตามตำราจากครูบาอาจารย์จากสำนักต่างๆกับวิธีต่างๆแต่ลืมใจเจ้าของไปเลย ธรรมทั้งหมดเนี่ยมันคือใจเจ้าของนั่นแหละ แต่โยมเนี่ยดิ้นรนแสวงหาธรรมหาธรรม แต่หาจากตัวหนังสือหาจากตำรับตำราตามวัดวาอารามตามสถานที่ปฏิบัติธรรม ตามครูบาอาจารย์ท่านนู้นท่านนี้ แต่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายชี้ธรรมลงที่ที่จิตเดิมแท้หรือใจ ของใจนั่นแน่ ที่ท่านหลวงปู่ดูลย์ตุโลแม่ครูอาจารย์ท่านว่าธรรมทั้งหลายเนี่ยอยากรู้ธรรมอะไรก็คนเอาที่จิตนั่นแหละ คนเอาที่จิตนั่นแหละ ธรรมทั้งหมดก็อยู่ที่จิตหรือใจนั่นแหละ จะไปค้นที่ไหนอ่ะ กิเลสตัณหาความเล่าร้อนดับไปนั่นแหละคือเป็นธรรม เมื่อไหร่มีกิเลสตัณหาอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็น ดิ้นรนจนเล่าร้อนอันนี้มันก็ เป็นทุกข์แล้ว ทุกข์กับธรรมมันก็อยู่คู่กันนี่แหละ
จริงเจ้าค่ะ
โยมหาหาออกไปภายนอกไม่ได้หาเข้ามาที่ใจ ลืมใจทิ้งละทิ้งใจของเจ้าของไป ไม่ได้ดูแลรักษาใจเลย แต่มีแต่แสวงหาธรรมออกไปข้างนอก แต่ไม่ได้ ถนอมรักษาใจของเจ้าของเลย เข้าใจยังไง
เข้าใจค่ะ พยายามดู ที่ใจให้ได้
เอาพูดมาใหม่ทีพูดออกจากใจที จะได้ไม่กลับไปหลงอีก
ถ้าตราบใดที่เราสงบ แล้วเราไม่ฟุ้งซ่าน มันก็จะพบธรรม ไม่ต้องขนขวายอะไรมากมาย แล้วอยู่กับตัวเองให้ได้ มีสติ รักษาสติตัวเอง ดูพิจารณาตัวเอง ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นอยากวิเคราะห์อยากวิจารณ์ ใช่ไหมเจ้าคะ
นั่นแหละเข้าใจแล้วเนาะ
ค่ะสาธุ
แต่สงบไม่ได้เกิดจากการไปสะกดให้มันสงบนะ
ค่ะ ให้รู้
สงบได้เพราะความเล่าร้อน ด้วยกิเลสตัณหาเป็นไฟเผาใจมันดับลง ด้วยความรู้เท่าทัน นั่นแหละคือธรรมแท้ที่ถาม ว่าอะไรคือธรรมแท้ธรรมปลอม ธรรมปลอมก็คือนั่นแหละกิเลสตัณหาเล่าร้อน เอาไฟมาเผาใจตัวเอง ราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงกิเลสตัณหาเนี่ย ความดิ้นรนทะยานอยาก อันนั้นแหละคือธรรมปลอม มันทำให้เป็นทุกข์เดือดร้อน ธรรมแท้มันคือความสงบปราศจากความปรุงแต่ง ปราศจากกิเลสตัณหา ในปัจจุบันขณะในปัจจุบันขณะ ธรรมมันอยู่ที่ปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะไม่ใช่ไปเป็นธรรมในอนาคตหรือธรรมในอดีต หรือธรรมอยู่ที่วัดวาอารามตามสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่กรรมวิธี หรือว่าธรรมอยู่ที่พระพุทธเจ้าธรรมอยู่ที่ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ชี้ธรรมลงที่ใจอ่ะหรือจิตเดิมแท้เนี่ยนะ ชี้ธรรมลงที่สิ้นกิเลสตัณหา นั่นแหละคือธรรมแท้ พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลาย ล้วนแต่ชี้ธรรมลงที่สิ้นกิเลสตัณหา กิเลสตัณหาก็เกิดที่ใจ แล้วก็ดับไปที่ใจ ก็รู้เท่าทันกิเลสตัณหาที่เกิดขึ้นที่ใจ กิเลสตัณหามันก็จะดับไปที่ใจ เมื่อกิเลสตัณหาดับไปแล้วจึงพบใจว่า ธรรมชาติของใจเดิมแท้นั่นแหละหรือจิตเดิมแท้นั่นแหละ มันเป็นความสงบโดยไม่ได้ไปปรุงแต่งให้สงบ มันเป็นความสงบเพราะปราศจากกิเลสตัณหาที่ เล่าร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเข้ามาในใจ มันก็สงบร่มเย็นของมันเอง อันนั้นแหละคือธรรมแท้
คือมันรู้มันรู้ตามหลังอะค่ะเวลาเวลารู้ตอนเนี้ยเราเอาเรารู้แล้วว่าเรา
รู้ตามหลังยังไงก็เราเล่าร้อนอยู่ก็รู้อยู่เล่าร้อนอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะรู้ตามหลังไงก็เล่าร้อนอยู่เนี่ยก็เล่าร้อนอยู่แล้วก็เล่าร้อนอยู่อยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นก็รู้อยู่ในปัจจุบันนี่นะจะตามหลังอะไร เนี่ยอย่างหลวงตาถามว่า ในปัจจุบันนี้เป็นยังไงล่ะในจิตใจเล่าร้อนหรือสงบลงล่ะหรือสงบจากความเล่าร้อนล่ะ สงบจากกิเลสตัณหาความดิ้นรนทะยานอยากไหมล่ะ ตอนเนี้ยถามก็ต้องธรรมะก็ต้องปัจจุบันขณะถามในปัจจุบันขณะไม่มีตามหลังหรอกไม่มีไม่มีก่อนไม่มีหลัง
ค่ะ
ปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงล่ะ
ก็ก็รู้สึกว่าดีขึ้นอะค่ะ
เออดีขึ้นอันนี้มันก็ตอบได้ดูตัวเองนั่นแหละ มันดีขึ้นเพราะอะไร
ดีขึ้นเพราะรู้อะค่ะ
รู้อะไร
รู้จักหลวงตาพูดว่าธรรมแท้มันคืออะไรอะค่ะ
ธรรมแท้คืออะไร
ธรรมแท้คือตัวที่ไม่ปรุงแต่ง
ไม่ปรุงแต่งอะไร
ไม่ปรุงแต่งในในที่ทุกเรื่องอะค่ะไม่คิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อะไรไม่ปรุงแต่งในทุกเรื่องไม่ไม่ปรุงแต่งเฉพาะอะไร ถ้าไม่ปรุงแต่งทุกเรื่องเดี๋ยวก็ไม่ให้คิดอะไรเลยนะ มันเฉพาะไม่ปรุงแต่งอะไร ไม่ปรุงแต่งในเรื่องของกิเลสตัณหาเอาไฟเอาเผาใจตัวเองไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะมาเผาใจตนเองแค่นั้นแน่ เพราะพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกทั้งหลายล้วน ดับไฟราคะโทสะโมหะ ในใจตนได้นั่นแน่จึงเรียกว่าตรัสรู้ ไม่ใช่ว่าไม่ปรุงแต่งแต่ไม่เข้าใจหมดเลยว่าไม่ปรุงแต่งทุกอย่างแล้วดับความคิดตัวเองทำให้เออเออไม่ใช่นะ ไม่ปรุงแต่งเอากิเลสตัณหามาเผาไฟเผาใจตนเอง
คือ มันห้ามไม่ได้ใช่ไหมคะมันเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่ง
เออมันห้ามไม่ได้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาก็รู้เท่าทันไม่หลงตามมันไป
ใช่
มันก็จะค่อยๆสงบลง แต่เราไปสะกดไว้ไม่ไม่ให้มันมีปรุงแต่งมาในกิเลสตัณหามันจะสะกดอึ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 ดไว้ยิ่งหนักเลยตอนนี้กลายเป็นความอยากไม่ให้กิเลสเกิดมันกลายเป็นกิเลส
แต่ถ้าเรากดเรานั่นมันจะอึดอัดมันจะเหนื่อย
ก็เพราะมันเป็นกิเลสไง
ฮ่า
กิเลสอยากไม่ให้มีกิเลส
พอพอพอเมื่อกี้หลวงตาพูดก็มันแน่นอะเพราะจะให้มันสงบให้ได้อดมันให้มันให้มันสงบให้ได้มันแน่นเลย
อันนี้แหละคือกิเลสอยากให้ไม่มีกิเลสมันเลยเป็นทุกข์นะไอ้ที่แน่นเนี่ยมันเป็นทุกข์ ทุกข์เกิดจากกิเลสตัณหาอยากให้มันไม่มีกิเลสอันนั้นแหละคือสมุทัย
สมุทัย
มามากับใครใครพามาเนี่ย
คะ
มากับใครใครพามา
อ่า มากับ
ญาติโยมนี่ลูกสาว
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเพราะ
ฮะ
กัลยาณมิตรค่ะ
ไปไหมเนาะ
ค่ะ
เออดีแล้วแหละมาก็ น่าจะล่อนไปหลายสำนักแล้ว หลายที่แล้วล่อนไปล่อนมา ไม่รู้ว่าอะไรคือธรรมแท้ ส่วนใหญ่มันสะกดเอาไว้ แล้วก็ฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านสะกดมีแค่สองอย่างเนี่ย ไม่ไม่เข้าใจว่าอะไรคือธรรมแท้ไม่เข้าใจเลย แต่ดีแล้ว มามันค่อยๆจะได้ค่อยๆสงบร่มเย็นลง มันจะค่อยๆนะค่อยๆสงบร่มเย็นลงไม่ใช่เราไปดับปึ๊บมันได้หรอก ไปดับปึ๊บมันจะกดแน่นจุกหน้าอกตายหรอก มันจะค่อยๆสงบร่มเย็นลง ไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะเนี่ย กิเลสตัณหาด้วยความรู้เท่าทันและไม่หลงตามตามมันไป มันจะค่อยๆสงบร่มเย็นลง ใจที่สงบร่มเย็นลงนั่นแหละ มันก็จะค่อยมีความสุขขึ้นอันเกิดจากความสงบนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบเป็นไม่มี เนาะ ก็ดีแล้ว อายุมากแล้ว ค่อยๆทำความเข้าใจนะ
ค่ะ
เออมันมัน
สาธุค่ะ